สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้วิก็มีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูนมเหนียวชมพูนะคะเพื่อนๆหรือว่านมเหนียวนมชมพูนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ มาดูวัตถุดิบใช้ในเมนูนมเหนียวนมชมพูกันเลยค่ะ มีนมข้นจืด น้ำแดงเฮลบูบอยกลิ่นสละ นมข้นหวาน น้ำร้อน คอฟฟี่เมตแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ชงขายได้ ห้า แก้วนะคะเพื่อนๆ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ คอฟฟี่เมต สิบห้า ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ
생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe I, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you baby. Yeah, yeah. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아.
สิบห้า ตามด้วยน้ำร้อน สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ เทน้ำร้อน สามสิบ มิลลิลิตร ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เริ่มข้นหนืดแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ตามด้วยน้ำแดงเฮลบูบอยกลิ่นสละ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ วิจะใช้ตัวช่วยนะคะ เครื่องปั่นฟองนมนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พอเขาเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะใช้ก้านตีฟองนมปั่นนะคะเพื่อนๆ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ
너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐.
มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะคนให้เพื่อนๆดู นมชมพู นมเหนียวนมชมพูนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้จะทำได้ประมาณห้าแก้วนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ดูความเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ จะเหนียวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตักนมเหนียวราดลงไปที่แก้วเลยนะคะ ตักนมเหนียวนมชมพูตกแต่งขอบแก้วเราแล้วก็ตรงราดลงไปที่ก้นแก้วค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่เราจะตกแต่งเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปตักน้ำแข็งใส่ครึ่งแก้วนะคะ ตักนมเหนียวชมพูราดลงไปเลยค่ะ ไปตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ ตามด้วยนมข้นจืด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เทนมข้นจืดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ อีก หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นนมสดรสจืดก็ได้นะคะ แต่วิให้ความมันด้วยนมข้นจืดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตักนมเหนียวโปะลงไปด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
수요일 밤이
ปิดฝาก่อนค่ะ ราดนมเหนียวนมชมพูลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยววิจะคนให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนจะทานเราก็ก่อนเสิร์ฟเราก็บอกลูกค้าด้วยนะคะ คนก่อนแล้วค่อยดูดนะคะ ลูกค้า บอกลูกค้าก่อน คนก่อนแล้วค่อยดูดค่ะ เพราะว่าความหวานมันจะอยู่ที่นมเหนียวนมชมพูของเรานะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ตัวนมข้นจืดจะให้ความมัน นมเหนียวนมชมพูเราจะให้ความหวานนะคะ บอกลูกค้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าบางท่านเขาก็ไม่เข้าใจเนาะ บอกอุ้ยทำไมจืดจัง เพราะว่าเขาลืมคนนะคะ แม่ค้าบางวันก็ลืมบอกลูกค้าบางวันหน้าร้านก็ยุ่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะเหนียวประมาณนี้นะคะ
I can control.
เมนูนมเหนียวนมชมพูพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะคะ วินำสูตรแล้วก็หลักการทำมาแบ่งปันเพื่อนๆว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ เด็ดทุกแก้วอร่อยทุกเมนูกับหลังบ้านชากาแฟสำหรับคลิปนี้วิขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกับวิกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
잊었다 생각했는데
ให้เพื่อนๆดูชัดๆ ดูความเหนืดแบบเหนียวแบบโอ้โห อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้เลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ